เฮ้ย
หล่อยังวะเนี่ย
น่าจะหล่อนะอ้าวก็อย่าลืมสวัสดีโอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็อยู่ใน map King piece นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวผลหิมะนะครับหรือว่าผล snow นะครับเพิ่งมาใหม่เลยนะครับ แล้วผมเพิ่งก็ฟาร์มสุ่มไปเมื่อฟาร์มซื้อไปเมื่อคืนนะครับราคาของมันอยู่ที่1,500,000 Beli นะครับ แล้วก็ต้องใช้ gem 5 อันนะครับ ใส่โค้ดใหม่ก็ได้วันนี้มาแจกโค้ดด้วยนะครับใต้คลิปนะครับ โอเคเลยแล้วกันเดี๋ยวเราไปเริ่มรีวิว skill แล้วกันรีวิว skill เลยแล้วกันเนาะโอเคเราไปดู skill กันเลยปะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดู skill Z กันเลยว่าจะเป็น skill อะไรนะครับ เหมือนว่าจะเป็น skill ปล่อยหิมะออกไปนะครับแบบ พ่นกลิ่นปาก นั้นหนาวเหน็บออกไปนะครับ แล้ว stat ผมก็ ตันก็ damage ก็น่าจะแรงนะครับแรง damage เท่าไหร่วะ1,250 1,250นะครับโอ้แรงแรงอยู่ พอใช้ได้นะครับแล้ว skill X เป็นอะไรเอ่ย เดี๋ยวขอดูใกล้ๆก่อน X มันเหมือนอะไรวะ barrier ครอบหรือเปล่า มันครอบอยู่ในแล้วจะเกิด damage ด้วยนะเหมือนจะเป็น damage รัวๆนะไม่รู้จะเท่าไหร่นะ นี่เดี๋ยวลองใช้กันอีกรอบนะครับ เดี๋ยวรอ cooldown แป๊บนึงนะครับ โอเค damage 2,500 1,250ครับถึงขั้นหนาวกันเลยทีเดียวเนี่ย หนาวยิ่งหนาวอยู่ด้วยเครียดอะไรแจ้งเตือนมาวะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดู skill ต่อไปกันเลยแล้วกันเนาะ skill ต่อไปก็เป็น skill ไอเจ้าไอ skill อะไรวะ skill C นะเป็นพายุใช่ป่ะพายุหิมะหรือเปล่า แรงเนี่ย เดี๋ยวไปดู damage ใกล้ๆกันว่าเท่าไหร่โอเคเดี๋ยวขอดู damage ก่อน เท่าไหร่วะ3,751นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดู skill E กันต่อไปเลยแล้วกันเนาะโอเค skill E น่าจะเป็น skill teleport นะครับดูได้จะ teleport ได้แค่ไหน E อ๋อเหมือนมันคล้ายๆมันขายขี้อะไรสายฟ้า มันคล้ายๆเหมือน skill warp สายฟ้านะครับมันจะเป็นแบบ อะไรวะแบบแสงนะใช่แสงบ่อยเฮียกูพูดผิดเนี่ยนะเป็นแบบนี้นะ โอเคแค่ผลหิมะมี skill บินด้วยก็ดีนะ โอเคดู skill V สิอะไรอะไรวะร้องอุ้ยร้องแล้วหิมะตกมาโอ้ โอ้ย skill นี้โคตรสุดว่ะ skill นี้มันสุดอะดูดิมันเป็นเหมือนหิมะตกมาแล้วก็ damage น่าจะแรงนะครับเดี๋ยวดูอีกรอบกันนะดูดิขอดู damage ใกล้ๆหน่อยสิเท่าไหร่ ไหนนะแป๊บๆรอ cooldown ก่อนนะครับ ดูดิ ร้อง หิมะตกมา25 2525หรือเปล่า ช่างมันแล้วกันครับผมดูไม่ทันนะ โอเคถ้าใครดูทันก็บอกกันด้วยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับมารีวิวผลหิมะนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้แหละบ๊ายบายทุกคน
ตอนนั้นที่เราได้เจอนะเธอยังเล็กเธอยังไม่โตแต่มาวันนี้ผ่านไปหลายปีเธอช่างดูดี That's all I know. Oh, you said you know me 'cause